มีไผรับ แต่หลานสาวที่เฮ็ดก่อสร้างหม้องตึกที่ติดกันน่ะ มันออกมากันแล้วล่ะ ตอนนั้นออกมากันแล้ว แต่ตอนนี้กำลัง เขากำลังเช็กคนช่วยกันอยู่ แต่ว่ากลุ่ม กลุ่มของเขาน่ะคือทุกคนปลอดภัย พวกลูกหลานทุกคนปลอดภัย แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ ช่วยกัน ช่วยกันหา พวกหมู่กินอยู่นำกันเนาะ อยู่ซื่อแบบกำลังกินแบบว่าสมมุติว่าเรากินข้าวเที่ยงกันอยู่จั่งซี้เนาะ พอกินข้าวเที่ยงแล้วเขาไปเฮ็ดงานแล้วเราบ่เห็นกันแล้วนะ โอ้ สภาพเนาะสิคิดจั่งใดเนาะ หนักอยู่ เพราะว่าเรานั่ง นั่งกินข้าวนำกันคุย คุยกันจั่งซี้ พอถึงเวลาเฮ็ดงานทุกคนก็แยกย้ายไปหน้าที่เจ้าของแม่นบ่บัดนี้ เราก็บ่รู้ว่าครั้งมันเนาะ อุ๊ย ตุกลุก ๆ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  เฮ้ย เหลือหลานสาวผู้เดียวนี่ล่ะ คันข้อย คันติดต่อกับหลานสาวผู้นี้ได้ข้อยก็โล่งแล้วล่ะบัดนี้ อันนี้แล้วก็สิไคแหน่ล่ะบัดนี้ ก็สิบ่เมื่อยแล้ว แต่ติดต่อกับหลานไม่ได้ตอนนี้ อืม ไหวบ่ นั่งเป็นจั่งใด นอนหมุนหมุนบ่ เราโยกโยก เราก็สิบ่ เรา ที่แรกเราบ่รู้เนาะ เป็นลม เราไปคว้า จับที่นอนแล้วก็ไปคว้าหายาดมมาดมรอบแรกน่ะ พอรอบสองมา รอบสองมาจั่งเพิ่นรู้ว่าเจ้าของแผ่นดินไหวอีกเดะเดี๋ยวน่ะ พู้น เขาโทรมาบอกพู้น ว่าตึกไอ้ที่ไอ้ฝนเฮ็ดอยู่มันถล่มว่าซั้น เอ้า แผ่นดินไหวว่าซั้น เอ้า เราว่าจั่งซี้ มันลง พากันลงถ่ายลงกันอยู่ว่าซั้น แต่ตอนนี้น้องมันหาบ่ทันพ้อเดี๋ยวนี้น้องโทร โทรบ่ทันติดอยู่เดี๋ยวนี้ บอกให้พรไปหาอ้ายอยู่เอาเบอร์โทรมา เอาเบอร์โทรโทรติดต่อลองเบิ่งได้มันติดบ่ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ เออ แม่ก็ภาวนาให้คนปลอดภัยล่ะ เห็น เห็นมีอยู่นั่งเทิงตึก ตึกที่ว่าถล่มนั่นล่ะ ตึกที่ว่าเจ็ดสิบสามชั้นนั่นล่ะ สงสัยจะเป็นแค่อยู่ข้างบนหรือเปล่า หัวก็โผล่มาครึ่งเทิ ครึ่งเนาะ เขาบ่ทันเป็นหยังอยู่ เศษเหล็กอยู่ทางข้างตัวเขาเต็มเลย แต่ว่าเขากำลังเอาออกมาอยู่ กำลังซอย เครื่องซอยตัดนั่นแหละ เพราะว่าขาเขาถูกทับเนาะ แต่หัวเขาโผล่มาข้างบนอยู่ มันก็แดดเนาะ แต่ว่าบ่ไผปีนขึ้นไปติล่ะบาด ตึกมันถล่มอยู่ตรงกลางเนาะ ขอบคุณนะคะ อาซ้อ สวัสดีครับ สวัสดี เลย โทรมันติดเดะแต่บ่มีคนรับ บ่ เรารู้แต่ว่าแฟนมันน่ะเฮ็ดงานไอ้ตัดผมแม่นบ่ ตัดผมมันเช่าตึกอยู่จั่งซี้นะบัดนี้ แต่ว่ามันเฮ็ดงานโรงงานมันเฮ็ดงานอิหยังแค่นั้นล่ะตอนนี้ หรือมันลืมโทรศัพท์บ่รึจั่งใด เราก็คิดว่ามันลืมโทรศัพท์ไว้บ่ หรือว่าเข้าบ้านบ่ทันได้ หรือว่ามันแล่นออกไปลืมเอาโทรศัพท์ไปหรือเปล่า ก็คิดไปแล้วในทางนั้นน่ะ แต่ไอ้ฝนก็ยังถิ้มกระเป๋าตังวางอยู่โต๊ะเฮ็ดงานนั่นแหม เป๋าตัง แต่มันบอกว่าบ่เป็นหยังดอกมีกล้อง มีกล้อง เอ่อ ตรงโต๊ะมีกล้องอันนี้อยู่ ไผเอาก็สิอันนี้อยู่ มีกล้องจับ กระเป๋าตัง แล่นไปเอาเป๋าตัง เดี๋ยวแล่นไปเอาเงิน แต่ว่าบัดนี้ผัวดึงกลับ ดึงแล่นให้แล่นลงไปข้างล่างคิดดูสี่สิบกว่าชั้นแล่นลงมานั่นน่ะ คือ คือเราแบบว่าคือไฟไหม้แล้วหอบของบ่รู้จักหนักหั้นนะ เออ แบบนั้นความตกใจของคนเนาะ วิภารามก็ขนลงมาบักหลายเดะ โรงบาลวิภารามเนี่ย คนออกมาข้างล่าง มันสะเทือน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เด้อ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ทั่วกรุงเทพเลย แผ่นดินไหว แม่นอยู่ทั่วกรุงเทพเลย แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่เป็นแรงอยู่ ตอนนี้เขากำลังเฝ้าระวังสะพานอยู่ สะพานพระรามสอง เขาจะถล่ม แล้วก็แถวเขตไอ้จตุจักรบ่ แล้วก็พระรามสองแหละเป็นหนัก เออ มันจะมีจุดหนักจุดเบา แล้วมันสะเทือนเนาะ พอมันสะเทือน พอมันจะหมุนแล้วบัดน้ำมันก็ ตึกสูงสูงเนาะ สระว่ายน้ำอยู่ข้างบน ก็ถอกออกมา กระจกบางปลายังแตกเลยอะ โอ้